ปิ๊กเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทยนะครับ มาถึงช่วงนี้
เจ้า
เป็นช่วงที่เราจะได้อู้กับประชาสัมพันธ์จังหวัดในแต่ละพื้นที่นะครับเนาะ
เจ้า ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติเจ้าจากท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปาง หัวหน้าประเสริฐอินทาที่จะมาอู้จ๋าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางในช่วงนี้เจ้า
ครับ สวัสดีครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอี่ยวครับ
ครับ
เจ้า อากาศที่จังหวัดลำปางตอนนี้เป็นจะได้พ่องเจ้า
ลำปางช่วงนี้เริ่มจะมีหมอกกันนะเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาครับ
อืม
อืม
มีหมอกบางๆแล้วตอนเช้านะครับ
เจ้า ก็เข้าสู่เทศกาลท่องเที่ยวแล้วแม่นก็เจ้าหัวหน้าเจ้า
ครับผมก็คงจะเริ่มปลายฝนต้นหนาวเนาะ
เจ้า
ครับ
แต่ยังไงก็ตามก็ส่งกำลังใจถึงทีมงานสำนักประชาสัมพันธ์เขต3นะครับให้กำลังใจทีมงานท่านผอ.เหมือนใจวงใหญ่
เจ้า
ในช่วงนี้นะครับรวมถึงพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ครับ
ครับ ครับอู้ถึงจังหวัดลำปางเรื่องของน้ำท่วมนี่บ่ค่อยเจอนักสักเท่าใดกะครับ
เจ้า
ลำปางก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ท่วมเมืองเหมือนที่เชียงใหม่นะครับก็เป็นน้ำป่าไหลหลากพี่น้องทางโซนอำเภอทางเหนือของลำปางนะครับไม่ว่าจะเป็นวังเหนือหรืออำเภองาวฝั่งทางโน้นนะครับเมืองปานตอนนี้ก็มีผลกระทบเหมือนกันครับ
ครับ
ทั้งหมดที่ลำปางเราก็มีพื้นที่ผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยนะครับ
เจ้า
13อำเภอ72 ตำบล
อืม
เจ้า
281หมู่บ้านนะครับ
เจ้า
ครับ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่า
แต่มานักก็เจียงใหม่เนาะ
เป็นท่วม บ้านเรือนราษฎรแล้วก็พื้นที่การเกษตรมากกว่านะครับ
ครับครับวันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางก็เลยจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจกันในจังหวัดลำปางนะครับ
เจ้า อืม เจ้า
มีหลากหลายเลยนะครับเนาะ
แม่นละเจ้าเห็นว่ามีเรื่องของที่ร่วมมือกับทททตัวแม่นก็เจ้า
ครับผม ครับผม
เจ้าเป็นกิจกรรมอะหยังพ่องเจ้าหัวหน้าเล่าให้ฟังกำเจ้า
โดยเอาเดือนนี้ก่อนเนาะเดือนนี้เดือนตุลาคมซึ่งถือว่าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว
เจ้า เจ้า
กิจกรรมแรกที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับนั่นคือการแข่งขันแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่31ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่20ตุลาคมนี้นะครับ
อืม
20ตุลาคม
ครับ
เส้นทางการแข่งขันนี้นะครับได้รับการรับรองมาตรฐานสนามระดับโลกจาก World แอตเลสนะครับ ซึ่งเป็นการวิ่งชม
อืม
ทัศนียภาพรอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะเหมืองแม่เมาะตลอดจนอ่างเก็บน้ำห้วยเป็ดและอ่างเก็บน้ำแม่ขามซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ปิดถนน 100% เลยนะครับพี่เดี่ยวครับ
โอ้โหครับยิ่งใหญ่เลยนะครับ
เจ้า
เพื่อความปลอดภัยของนักวิ่งรวมทั้งใช้
เนาะ
อืม
กติกาการดูแลทางการแพทย์ที่ผ่านการรับรองตามมาตรฐานระดับโลกเป็นการแข่งขัน การแข่งขันนี้ก็แบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับเป็นฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตร มินิมาราธอน
เจ้า
10 กิโลเมตรและฟันรัน 5 กิโลเมตร
อืมเจ้าเริ่ม
ครับ อืม
ครับ
สมัครตั้งแต่วันไหนแล้วอะเจ้าหัวหน้า
การรับสมัครนี้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
อืม
ก็ประมาณคนที่มาร่วมกิจกรรมก็ประมาณ 3-4 พันคนนะครับ
อื ม
ครับ
ตอนนี้ก็มีสินค้าต่างๆมากมายที่ให้ท่านได้ มาเลือกซื้อเลือกหากันคือคนที่ไม่ได้มาวิ่งก็มาร่วมกิจกรรมได้นะครับ
เจ้ามาแอลซื้อของได้มันก็เจ้า
ใช่ใช่ครับมาแอบซื้อของได้ครับ
เจ้า
แล้วก็โดยเฉพาะเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะต่อเลยนะครับ
ครับ
เจ้า
ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
อืม
วันที่ 8-10 พฤศจิกายนที่สวน พฤกษชาติการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะเนี่ยครับ
ครับ
เจ้า
วันที่ 8 นี้จะเป็นพิธีเปิดนะครับวันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นพิธีเปิด และก็เพลิดเพลินกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องชื่อดังตลอด 3 วันนะครับวันที่ 8 9 10 นะครับพลาดไม่ได้กับบอลลูนแฟนซี
โอ้โห
อื ม
ครับ
เจ้า
หน้าแอล
บรรยากาศดูดีมากนะครับเพราะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวที่
<chuckles>
เจ้า
แม่เมาะนี่เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากรวม
ครับ
อืม
ถึง ดอกบัวตองบานอยู่ ซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวสวยงามที่ท่านได้มาสัมผัสแล้วจะประทับใจนะครับ
เจ้าเริ่มวันที่8มันก็เจ้า
ครับผมวันที่ 8 พิธีเปิดครับ
อืมเจ้าก็มีคอนเสิร์ต
ครับ นะ หลายๆคนอยากจะไป
แล้วก็ม
ตัว
แอว
อืม
ีตลาด คาราวานคอฟฟี่แล้วก็ food truck นะครับ
โอ้โห
กาดมั่วขั้วเมืองใช้คำว่ากาดมั่วขั้วเมือง
ครับ อืม
เจ้า
กาดมั่วครัวเมือง
แม่น
ร้านโอ
เจ้า
ครับ
ท็อป เดี๋ยวผมออกเสียงภาษาเหนืออาจจะไม่ถูก <laughs> ต้องขอ
อื
<chuckles>
ม
ไปด้วย
ครับ
เจ้า
ครับสนุกสนานไปกับกิจกรรมตลอดวันอธิการ เขาบอกว่ารถดอยท้าวัดใจ รถดอยท้าวัดใจแม่เมาะสไลเดอร์นะครับ
อ
โอ้โหื
ม
อืม
แล้วก็แม่เมาะครับ
เจ้า
รังวัดรหัสลับเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์
อืม
ฟังดนตรีพื้นเมืองพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายกับ นวดตอกเส้นเคยไหมนวดตอกเส้นใครปวดเมื่อย
เคยเออเคยอยู่ครับ
มาได้เลย
เจ้า
<laughs> แต่ค่อยเสียวกระดูกไปหน่อยหนึ่งนวดตอกเส้นนี่นะแต่เป็นภูมิปัญญาเนาะ
<laughs> ก็
แม่นแม่น
ท่านหัวหน้าเนาะ
ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนวดตอกเส้น
อืม
เจ้า
ผมเคยไปนวดเหมือนกันนี่เจ็บปวดตัวไปนวดโอ้เข้าท่าดีหาย
<laughs>
อืมเจ้านี่กับปา
ครับ
แล้วก็ถ่ายภาพประทับใจ
ครอบครัวไปแอลได้ อืม
อีก อีกมากมายนะครับ โดยเฉพาะทุ่งบัวตองบานโอ้สวยงามมาก
เจ้า
อือหือ
อืมเจ้า
ฟังหัวหน้าเล่านี้เป็นดีค่อยไปแอลนะครับแต่คิดว่าน่าจะไปแอลละนะครับ
เนาะ เจ้า
น่าสนใจนะครับ
ครับ
เจ้า นอกจากนี้ยังมี งานอะไรอย่างแหมห้องเจ้าหัวหน้าเจ้า
ช่วงนี้อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นของททท.สำนักงานลำปางร่วมกับสายการบินแอร์เอเชีย
ครับ
มีกิจกรรม ชวนมาถ่ายภาพเช็คอินรีวิวชวนเที่ยวงานล่องสะเปาจาวระกร
ครับ
อืม เจ้า
นะครับ ซึ่งททท.เขาก็จัดกิจกรรมนี้ ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับ
เจ้า
31 ตุลาคม ร่วม
อืม
ครับ
สนุกกับกติกาง่ายๆนะครับ เพียงท่านมาถ่ายภาพคู่กับจุดประชาสัมพันธ์ณสนามบินลำปาง
อืม
แล้วก็โพสต์ ลงใน Facebook ของ ท่านเองนะครับ
ครับ
เจ้า
แล้วก็รีวิวเชิญชวนท่องเที่ยวงานล่องสะเปาจาวละกร เปิด
อืม
สาธารณะแล้วก็ติด แฮชแท็ก ทั้ง3ตัวนะครับ
ครับ
เจ้า
อือหือ
ก็มีแฮชแท็ก ไฟแอร์เอเชีย
อืม
แล้วก็แฮชแท็ก
อืม
ไปลำปางไปกับแอร์เอเชียแล้วก็แฮชแท็กททท.ลำปางแค่นี้เองนะครับ
ครับ
เจ้า
ครับจวนมาแอล
แล้วก็นำหลักฐานการโพสต์ของท่านนี่ส่งไปยังททท.สำนักงานลำปางรับหมวก Amazing ครับมีให้เลือก5 สีด้วยกันนะครับ
เจ้า อื ม เป็นอะหยังอะเจ้า
โอ้โห หมวก
หมวกแม่นก่อ
นี่ท่านมา
อืม
เจ้า
ที่สนามบิน
อืม
ลำปางตอนนี้แอร์เอเชียเริ่มบินแล้วนะครับตั้ง
อ๋
โอ้โห
แต่วันที่ 1ตุลาคม
อ เจ้า
ครับ
ครับ
อืม
อัน
ก็บินทุกวันนะครับเป็น
เจ้า
ครับ
เครื่องบินใหญ่
อืม
แล้วก็ ตรงเวลาเนาะครับ
ครับ
เจ้า
สโลแกนเขา <laughs> ตรงเวลา
<laughs>
อืม
ส่วนงานประเพณี
อัน
ล่องสะเปาจาวละกร ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
เจ้า
14-15 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ต้นเดือนหน้าอีกเดือนเดียวนะครับอีกเดือนเดียว
เจ้าอืม ในงานมีกิจกรรมอะหยังพ่องเจ้าหัวหน้าเจ้า
งานล่องสะเปานี้เป็น
จะว่าไปกับลอยกระทงอะเนาะ
เป็นสะเปาก็คือ
ครับ อืม ประเพณีลอยกระทงอ่า
เรือสำเภา เนาะคล้ายๆเรือ
อ๋อ
แม่นลอยเรือ
สำเภาเนาะถ้าจะพูด
เจ้า
สำเภาหรือว่าลอยสะเปา
เป็นภาษากลางเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ก็ลอยกระทงนั่นแหละครับ
เจ้า
ครับ
เจ้า
จังหวัดลำปางนี้เป็นจังหวัดเดียวในภาคเหนือที่ยังรักษารูปแบบประเพณี
อืม
ลอยประทีปทางน้ำที่เรียกว่าล่องสะเปานะครับ
อ
ครับ
หรือไหลืเรือสำเภาไฟ
ม เจ้า
ในแบบโบราณตาม ตำนานนะครับ
เจ้า
ที่กล่าวถึงการลอยประทีปทางน้ำในสมัยหริภุญชัย
อืม
โดยมีคติทำทานทางสายน้ำมีการปล่อยว่าวไฟ พลุไฟ
เจ้า
อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับนะครับ แล้วก็ให้กับตัวเองในภพหน้า ซึ่งประเพณีล่องสะเปา
อืม
ลำปางนี้ได้ร่วมกับประเพณีลอยกระทง ของทางราชการในยุคต่อๆมา โดยได้ถือว่าเป็นการลอยประทีปบูชาพระพุทธบาท และก็ขอขมาแม่น้ำคงคาก็เป็นกิจกรรมที่ทางจังหวัดลำปางได้ อนุรักษ์ไว้ เป็นหนึ่งเดียวของภาคเหนือนะครับ
ครับ
ซึ่งใช้คำว่า
เจ้า
ล่องสะเปา
เจ้าละก่อน
ล่องสะเปาจาวละกรเนาะ
โอ้
เจ้า
ครับ
ครับก็ถือโอกาสไปแอวได้เลยเพราะว่า
ถ้าจะงามขนาด อืมแม่นเจ้า
ลำปางเนี่ยสามารถเดินทางเนี่ยได้หลายประเดี๋ยวนี้มีเครื่องบินแล้วนะครับสะดวกสบายเนาะมีรถไฟแล้วก็มีการจราจรโดยรถยนต์นะครับ
แม่น อืม เจ้า
สามารถที่จะไปแอวที่ลำปางได้หลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ
เนาะ
นอกจากนี้ยังทราบว่ามีมหกรรมยานยนต์ภาคเหนือนะครับ
อืม
ลำปางมอเตอร์โชว์เนาะแล้วก็ยังมี
เจ้า
งานบุญตามรอยศรัทธาไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกตยให้ฮือท่านหัวหน้าประเสริฐได้ช่วยเล่านะครับเผื่อว่าไปแอวลำปางเนี่ยจะได้แอวฮึคุ้มแอวฮึทั่วเลยล่ะครับ
แม่นละเจ้า อืม เจ้า อืม
ครับผม งานมหกรรมยานยนต์แห่งภาคเหนือนะครับมหกรรมลำปางมอเตอร์โชว์
ครับ
2024 ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 1 ถึง 10 พฤศจิกายนนะครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปาง
ครับ
ก็ต้นเดือนหน้านะครับ ก็ท่านที่ สนใจนะครับ พบกับ ยนตรกรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดง รถแต่งด้วยนะครับ
ครับ
อืมเจ้า
การประกวดรถสวยและ
อืม
กิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นะครับ ไฮไลท์ของงานก็จะเป็นเรื่องของยนตรกรรมครบวงจรนะครับ พบกับรถยนต์หลากหลายรุ่น ตอบโจทย์ทุกสไตล์นะครับ
เจ้า
อืม
อืม
ท่านมาดูได้เลยนะครับ
เจ้า
แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับ ข้อเสนอสุดคุ้มก็มาคุยกันในงานนะครับ ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
เจ้า
<laughs>
0% หรือเปล่าก็ต้อง
เออ
มาดูที่งานนะครับ
เจ้า
สนุกกับกิจกรรมตลอดทั้งงานนะครับ มี cover dance
อืม
2024 มีการประกวดวงดนตรี มีการประกวดร้องเพลง
อืม
ครับ
วันที่ 1 ถึง 10 พฤศจิกายนเนาะครับ
โอ้โห
อืม
ศิลปินชื่อดังที่จะมาก็มาวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้พบกับอู ธนทรนะครับ
อื
เจ้า
มครับไออู
วันที่ 6 พฤศจิกาพบกับปราโมท วิเลปนะ และก็แอน
อืม
อีโมชั่นทาว
ครับ
เจ้า
<laughs>
ส่วนวันที่
อืม
8 นี่ก็พบกับ Why Not Seven นะครับหนึ่ง Why Not Seven เนาะ
อืม
ครับ
เจ้า
ครับนี่คืองาน มหกรรมยานยนต์แห่งภาค เหนือมหกรรมลำปางมอเตอร์โชว์
เจ้า
โอ
2024 1-10 พฤศจิกาครับที่
้
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปางนะครับ
ครับ
เจ้าหัวหน้าเจ้าและแหมหนึ่งงานก็คืองานที่เป็นงานบุญตามรอยศรัทธาไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกนี่เป็นจะได้พ่องเจ้า
ครับผม งาน ประเพณีช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็นงานบุญ ตามรอยศรัทธาไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกประจำปี 2567 ซึ่งปีนี้ จัดขึ้น 27-29 พฤศจิกายนนะครับ 3 วัน 3 คืนด้วยกัน
ครับ อืม
ซึ่งปีนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของท่านครบ 112 ปีนะครับ ของหลวงพ่อเกษมลูกศิษย์ลูกหานี่จำได้นะครับว่าท่านเกิดวันที่
ครับ
28 พฤศจิกายนนะครับปีนี้เป็นปีที่ 112 ก็
เจ้า
ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวตลอดจนศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเกษมเขมโกครับเดินทาง มาท่องเที่ยวมากราบสักการะ หลวงพ่อนะครับที่ชาวลำปางและชาวไทยทั่วประเทศนะครับ ก็รู้จักนะครับ ท่านซึ่งงานจัดขึ้น 27-29 พฤศจิกายนที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโกตำบลต้นธง อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
เจ้า
ซึ่ง งานตามรอยศรัทธาไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโก จัดขึ้นก็เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีคำสอนของหลวงพ่อนะครับ รวมทั้งการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวของ จังหวัดลำปางเราด้วยนะครับก็กิจกรรมก็มีหลากหลายนะครับ จะมีเรื่องของ ขบวนแห่ต่างๆนะครับ แบบ ขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบล้านนา
ครับ
โบราณที่หาชมได้ยากนะครับประกอบด้วยขบวนช้างขบวนธรรมาสน์ขบวนสัตภัณฑ์ขบวนเครื่องสักการะล้านนาขบวนสักการะหลวงพ่อเกษมเขมโกขบวนอาสนาพระเจ้าขบวนขันแก้วทั้งสามขบวน หีบธรรม ขบวนมณฑปสรงน้ำพระเจ้าขบวนชุดเครื่องหลวง และขบวนอื่นอีกมากมายนะครับรวมถึงการจำหน่ายสินค้าโอท็อปด้วยนะครับ
ครับ
เจ้า
หลากหลายเนาะ
ก็ น่าจะมีศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศที่หลั่งไหล
ครับ
แม่น
มางานนี้แน่นอนนะเจ้า
ครับนะดูเหมือนว่าเนี่ยเนาะตุลาพฤศจิกานี่นะจังหวัดลำปางนี่จะคึกคักเลยนะครับอย่างที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางได้แจ้งฝากบอกให้ได้รับทราบกันผ่านทางรายการข่าวดีประเทศไทยเนี่ยนะก็เอิญเชิญชวนนะครับเนาะอันนี้จะได้แล้วเนี่ยนะครับทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางเปิ้นก็จะได้ส่งข่าวกิจกรรมหรือว่าภาพบรรยากาศในงานต่างๆมาให้เฮาได้ติดตามกันเนาะ
อืม เจ้า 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 แม่ละเจ้า
ทางโทรทัศน์นะหัวหน้าเนาะ
ครับ ครับผม
ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางได้ตวยถึงกิจกรรมว่าเกิดขึ้นวันไหนจะได้ก็เลือกไปแอลกันได้แม่นกะเจ้า
ครับ อืม แม่น ใช่ครับทาง NBT North ช่อง 11 ของเราได้โตยนะครับ
เจ้า
วันนี้ในช่วงประชาสัมพันธ์จังหวัด PRD 3 นะครับบอกข่าวเล่าเรื่องก็ต้องขอขอบคุณจัดนักเลยนะครับที่ท่านประเสริฐอินทาท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางได้มาเล่าให้หมู่เฮาได้ทราบกัน 5-6 กิจกรรมก่อนเนาะ
แม่นละเจ้า
จะได้วางแผนไปแอลที่จังหวัดลำปางได้นะครับขอบพระคุณจัดนักเลยนะครับหัวหน้าครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับขอบพระคุณเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับ